สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเกาะติดสถานการณ์บ้านกกอก คดีน้องชมพู่ไปพร้อมๆกับป้าศรี มาดามเมียฝรั่งแชร์ข่าว เราจะมาแชร์ในหัวข้อ คิดการใหญ่หวังอะไรคะลุงพล กรมศิลปากร กรมการปกครองได้ลงพื้นที่บ้านกกอก วันพุธที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ลงไปทำอะไร ด่วนขนาดไหน ทำไมจะต้องลงไปตรวจตรา มีอะไรให้น่าสนใจอีก กดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตามป้าศรีไปเกาะติดสถานการณ์บ้านกกอกกันนะคะ ว่ายังมีอะไรที่จะต้องเป็นคดีความหรือปัญหาอีกนะคะ วันนี้กรมศิลปากร กรมการปกครอง ลงพื้นที่ตรวจวัดพระพุทธชินราช ปรางชนะมารนะคะ ทำไมถึงจะต้องไปตรวจพระพุทธรูป ทั้งๆที่ตั้งไว้อยู่ดีแล้วมีคนบริจาคมาเพื่อที่จะให้ประชาชนหรือผู้คนที่ผ่านไปมากราบไหว้สักการะ เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจเพราะว่าพระพุทธชินราช ก่อนที่จะเอามาตั้งที่ไหนจะต้องมีการขออนุญาตก่อน ตามกฎหมายนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเอาไปตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าประชาชนอยากจะเอามาตั้งไว้ที่ไหน หรือส่วนราชการจะเอามาตั้งไว้ที่ไหนก็ได้ ไม่ได้นะคะ บ้านเมืองมีคือมีแปรจะต้องได้รับการอนุญาตก่อน จากความเดิมเมื่อก่อน เอฟ ซี ก็ได้บริจาค ลุงพลก็ได้เอามาตั้งไว้ข้างทางนะคะ ตั้งไว้ในที่โล่งเพื่อที่จะผู้คนผ่านไปมาเห็นแล้วก็กราบไหว้นะคะ ก็จะคิดแบบง่ายๆ คิดแบบบ้านๆ คิดแบบไม่มีความรู้ นั่นนะคะว่ามันไม่มีอะไร มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ พอเวลามันมีความมีปัญหามีคดี หรือมีปมประเด็นขึ้นมาลุงพลและ เอฟ ซี อวยอวยข้างข้างลุงพลก็จะบอกว่าลุงพลอยากช่วยชาวบ้าน ให้มีรายได้ขึ้นมา อยากช่วยให้บ้านกกอกมีผู้คนมาท่องเที่ยว ตลาดที่หน้าบ้านก็จะได้ขาย ผู้คนก็จะได้มีรายได้นะคะ สร้างแลนด์มาร์คขึ้นมาว่าซ่าน บอกทุกครั้งว่าเป็นชาวบ้าน ชาวบ้านธรรมดา ธรรมดา คนหนึ่ง แต่ความคิดไม่ใช่นะคะ ความคิดของลุงพลนี้ไม่ใช่ชาวบ้าน ชาวบ้านธรรมดานะคะ คิดได้ยังไง คนเราอะ ถ้าไม่เห็นแก่ตัวก่อน ถ้าไม่ทำเพื่อตัวเองก่อน จ้างหรอ จะคิดเห็นคนอื่น ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีหรอกเมืองพอน่ะ มีแต่เมืองพลจังหวัดขอนแก่นนั่นแหละค่ะ ตามธรรมดาทุกคนเราต้องทำเพื่อตัวเองก่อนเสมอ แต่พอเวลามีเรื่องขึ้นมาก็ทำทีทำท่าว่าต้องการอยากให้เป็นสาธารณะของจังหวัดมุกดาหาร โอ้ยคิดไปต่างๆนานานะ คิดได้คิดมั่วไปหมดเลยนะคะ แต่ตอนแรกอะถ้ามันผ่านไปด้วยดีก็โอ้ย ความคิดคงจะได้มีรายได้หลายๆอย่างผ่านเข้ามา แต่พอเวลามันมีปัญหาก็บอกไม่รู้ไม่รู้นะคะ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะคะ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ได้รับกรรมนั้นๆไป ปาฏิหาริย์ช่างมีจริงนะคะ บ้านลุงพลป้าแตนช่างเป็นปาฏิหาริย์จริงๆ ดัง ปัง รวย ภายใน เก้า เดือน งานไม่ได้ทำอะไรเป็นจริงเป็นจังก็รวยได้นะคะ คนที่โอนก็โอนโอนโอนมานะคะ ในระยะ เก้า เดือนนี้นะคะ โอนเลยค่ะ โอนเลยนะคะ เรามาดูกันต่อไปว่าเจ้าหน้าที่จะทำการแบบไหนนะคะ เพราะว่าวันนี้ให้การกับนักข่าวยังไม่มากนะคะ เพราะจะต้องเอาไปเข้าที่ประชุม จะต้องเอาเข้าไปปรึกษากันก่อนว่าจะทำแบบไหนเกี่ยวกับพระพุทธชินราชนะคะ ก็ยังคงตั้งอยู่ที่บ้านกกอกที่เดิม ถ้าใครมีเวลาผ่านไปก็เข้าไปสักการะบูชานะคะ แต่ยังไม่มีใบขออนุญาตนะคะ เพราะว่าคิดจะทำอะไรก็ทำเลย ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ เราเป็นประชาชนคนไทย เราจะต้องทำตามกฎ ทำตามระเบียบบ้านเมือง บ้านเมืองมีคือมีแปรนะคะ ไม่งั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามคลิปหน้านะคะว่าจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังนะคะ พี่น้องขาช่วงนี้แอดมินก็จะประมาณไข้ๆป่วยๆไอๆหน่อยนะคะ โปรดติดตามชมคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ